สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟยินดีต้อนรับสู่รายการ fifteen Club กับผมหลักชัยทองศรีพงศ์ใน episode นี้นะครับเราจะมาดูถึงเรื่องของคำสอนนะครับในบางกรณีที่มันมีมานมนานนะครับถึงแม้ว่ามันจะออกจาก ปากของนักกอล์ฟที่เป็นนักกอล์ฟระดับตำนานก็จริง แต่ว่ากอล์ฟเป็นกีฬาที่เล่นมาอย่างยาวนานนะครับความรู้สึกของนักกอล์ฟนะครับความรู้สึกเป็นปัจเจกนะครับความรู้สึกปัจเจกของนักกอล์ฟที่อาจจะอยู่ในตำนานนะครับแล้วพูดอะไรออกมาแล้วเราก็ฟังแน่นอนนะครับในอดีตมันไม่มันไม่มีอะไรเลย ยกเว้นคำพูดที่ที่ที่สืบต่อกันมานะครับแต่ปัจจุบันเราเรามีทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะบอกได้ว่าคำสอนบางอันเราอาจจะจำเป็นที่จะต้อง ดูอย่างเคารพนะครับแต่เรา อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง กระทำอีกต่อไป เพราะว่าบางครั้งนะครับด้วยกีฬาที่เล่นมันนานๆเป็นเวลา สองร้อย ปีแบบนี้คำสอนที่ถ่ายทอดกันมาก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาได้ อันนึงที่ผมค่อนข้างแน่ใจนะครับก็คือคำสอนที่จะให้ดึงด้ามกริปเข้าหาลูกนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายเลยนะครับปัญหาข้อแรกนะครับสมมุติว่าผมจับ grip ได้อย่างถูกต้องนะครับและมีจุดสูงสุดของ backswing ที่ดีนะครับถ้าผมพยายามที่จะดึงด้าม grip นะครับเข้ามาหาลูก ลักษณะของข้อมือผมจะ กลับมาในลักษณะแบบนี้เพราะว่าผมมี motion ที่จะดึงนะครับไม่มีมนุษย์คนไหนพยายามจะดึงด้วยข้อมือแบบนี้ได้เวลาเราจะดึง เราจะ extend ข้อมือแบบนี้เพื่อที่จะดึงในลักษณะบิดมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหน้าไม้ที่เปิดและนี่คือปัญหาที่สร้างปัญหามากมายนะครับให้กับนักกอล์ฟสมัครเล่นที่ slice นะครับเพราะว่าการพยายามจะดึง ทำให้หน้าไม้เปิดนะครับตรงกันข้ามนะครับคนเก่งๆในทัวร์นะครับ move แรกของเขาเนี่ยนะครับ เขาจะอยู่เฉยๆไม่ดึงมันลงมา การขยับตัวจริงๆแล้วจะบิดข้อมือให้ลักษณะปิดก่อนอื่นเลยนะครับไม้กอล์ฟเขาจะหมุนก่อนอันนี้เป็น research ที่ทำมาแล้วหลายปีแล้วนะครับว่าคนในทัวร์เริ่มที่จะปิดหน้าไม้ตั้งแต่ top ของ backswing ต่างกับสมัครเล่นที่พยายามจะมาควานปิดกันแถวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นการดึงด้าม grip เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นักกอล์ฟจำนวนมากหน้าไม้เปิดนะครับ ปัญหาอันหนึ่งของการดึงด้าม grip นะครับให้นึกถึงธรรมชาตินะครับ ถ้าผมต้องพยายามที่จะขว้างลูกไปให้ไกลที่สุดที่จะไกลได้นะครับผมจำเป็นที่ต้องเคลื่อนร่างกายก่อนและเงื้อแขนให้ไปข้างหลังนะครับ หัวไม้ก็คือลูกบอลที่ผมจะขว้างมันต้องอยู่หลังตัวผมก่อนที่ผมจะเคลื่อนตัวและขว้างออกไปได้นะครับการดึงด้ามกริปลงมาไม่ต่างกับการพยายามจะขว้างโดยที่ให้แขนมาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นมันขโมยความสามารถในการสร้างพลังของท่านนักกอล์ฟไปในทันทีเนื่องจากว่า ถ้าแขนผมมาด้านหน้าเมื่อไหร่นะครับ ผมจำเป็นจะต้องหยุด เพื่อจะให้ไม้กอล์ฟสวิงต่อไปได้ผมไม่สามารถเคลื่อนได้แล้วนะครับเพราะถ้าเกิดแขนผมเคลื่อนมาด้านหน้า และตัวผมเคลื่อนไปด้วยไม้กอล์ฟก็จะสปริงจากนอกเข้าใน เพราะฉะนั้นนักกอล์ฟที่ดึงมาแล้วเป็นนักกอล์ฟมือดีหน่อย ก็จะต้องจำเป็นต้องเอนตัวนะครับ หยุดตัวไว้เพื่อจะเปิดโอกาสให้ตัวเอง release ไม้ได้ ถ้าท่านนักกอล์ฟสังเกตลักษณะไม้กอล์ฟของนักกอล์ฟที่อยู่ในทีวีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น pattern ไหนนะครับ shallow หรือไม่ shallow ไม้ shallow ไม้มาก shallow ไม้น้อย สิ่งที่เราเห็นตรงกันก็คือว่าไม้กอล์ฟนะครับจะเคลื่อนที่ลักษณะขึ้น ไปอยู่ด้านหลังเล็กน้อย แล้วลอบมาจากด้านหลังนักกอล์ฟนะครับ เราไม่เคยเห็นด้าม grip ที่ลงมาอย่างนี้แม้สักคนเดียวนะครับ ที่เป็นนักกอล์ฟที่อยู่ในทีวีในปัจจุบันไม่มีแน่นอนนะครับ นักกอล์ฟทุกคนเริ่มจากไม้กอล์ฟขึ้น ไปอยู่ด้านหลัง จะหลังมากหลังน้อยแล้วแต่ pattern นะครับ และทุกคนก็สามารถที่จะ turn และสร้างพลังได้ทั้งนั้น สาเหตุที่ทำให้เราเห็นเหมือนกับนักกอล์ฟดีๆเนี่ยดึงด้าม grip ลงมาเนี่ยก็เนื่องจากว่าเราจับ grip ด้วยมือของเรานะครับ เวลาเราพยายามจะสร้าง speed ด้วยไม้กอล์ฟที่มันอยู่ด้านหลัง เขาก็พยายามจะใช้ร่างกายในการที่จะ turn เพื่อจะเอาหัวเหล็กมาด้านหน้า เพราะฉะนั้นการกระทำดังกล่าวมันดูคล้ายๆว่าเขาดึงด้าม grip ลงมาแต่ไม่ใช่นะครับ อย่าลืมว่ามันพิสูจน์ได้ด้วยไม้กอล์ฟที่ขึ้น รอบแล้วไปด้านหลัง เขาเคลื่อนที่แล้วเหวี่ยงไม้กอล์ฟเข้าหาลูกเหมือนกับทุกกีฬาในธรรมชาตินะครับ เราไม่สามารถที่จะเอาแขนมาอยู่ด้านหน้าได้นะครับ แขนต้องอยู่ด้านหลังเพื่อเราที่จะ release ออกไปอะไรไปได้ไกล เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำสอนหนึ่งนะครับ ที่เราบางครั้งจะต้องฟังด้วยความเคารพ แต่เราจะปัดไปอยู่ด้านข้าง ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การสอนกอล์ฟไป ท่านนักกอล์ฟนะครับยังสงสัยเรื่องการดึงด้าม grip นะครับหรือท่านนักกอล์ฟอยากจะสนใจที่จะเรียนกอล์ฟกับผมนะครับ สามารถติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้ได้เลย ขอบคุณ Adidas Golf Thailand และนี่คือรายการ fifteen Club สนับสนุนโดยร้าน Golf First ชั้น สอง ธนิยะพลาซ่าและที่สนาม Drive ธนบุรี ถนนพระรามสองครับ